เก็บลูกบอลไปไหนลูกบอลเร็วๆ บอลลูกบอล ประตูนี่น่าจะมาจากเทคนิคนะครับนี่ไปเล่นที่บุรีรัมย์มาแล้วนะครับ ในU19 นะครับของเทคนิค ไปเล่นในสนามบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ ได้เหยียบครับแต่ไม่ได้เตะ ส่งมาให้เบอร์99เบอร์9ไม่ทัน ออกหลังไป เด็กหลังประตูครับที่เตะบอลขอนะครับ เดี๋ยวเตยตรงให้เจ้าโดนตัดได้ครับอยู่ที่เจ้าโอเจ้าโอมาให้เบอร์99 99ทำไง99ทำไงเปลี่ยน ยังครับคืนมาที่เบอร์6เบอร์6ล็อก ส่งไปให้กับเบอร์45เบอร์45ลำเลียงขึ้นมาส่งให้เบอร์22 22ไม่ทันหลุดออกนอกกรอบไป เสี่ยเด่นคอกซิงได้ทุ่มครับ บอลอยู่ที่เจ้าโอ ส่งให้เจ้าเต้ยเจ้าเต้ยเบิ้ลคืนเบิ้ลคืนทำไงครับ ตายติดตัดได้อยู่เจ้าโอเจ้าโอเลี้ยวครับเดินเจ้าโอเลี้ยวมาตัดติดเจ้าเต้ยโอ้โห เกือบไปแล้ว นี่นะครับบอกแล้วครับไม่มีบุกตั้งรับอย่างเดียว อยู่ที่เจ้าโอเจ้าโอลำเลียงมาลำเลียงมาติดเจ้า โจ้เจ้าโจ้ครับเจ้าโจ้ของทีมเสี่ยเด่น เป็นบอลทุ่มของ PN นะครับ PN ทุ่มไปเบอร์22เบอร์22เบอร์2ล็อกติดเจ้า อันเจ้าอันส่งมาให้เจ้าโจ้เจ้าโจ้ส่งมาให้เจ้าตุ๊กแกตุ๊กแกเบิ้ลกลับคืนไปเจ้าโจ้มองหาเพื่อนมองหาเพื่อนบังบอลไว้ก่อนบังบอลจ่ายคืนมาแทนที่เจ้าตุ๊กแกตุ๊กแกเบิ้ลให้เจ้าต้องเจ้าต้องมองให้เจ้าเต้ยเอาเลยโดนตัดอีกแล้วเอาแล้วครับโดนโต้แล้วครับเอาแล้วบอลอยู่ที่เจ้าโอเจ้าโอติดครับติดอยู่ที่เจ้าเต้ยเจ้าเด่นเจ้าเด่น เรียบร้อยครับยัยติดครับโอ้ยอีกนิดเดียวบอลอยู่ที่เจ้าเด่นเจ้าเด่นเจ้าเด่นยึกยักยึกยักเรียบร้อยโอ้ แบบไม่เพื่อนไม่บอกนะครับว่ามีคนเข้าข้างหลัง ครับบอลอยู่เจ้าโอเจ้าโอง้างเจ้าโอง้างจ่ายที่เบอร์99 99ลงไปเบอร์45 45ง้างยิงล็อกไปก่อนทีติดเจ้าต้องครับเจ้าต้องสกัดได้บอลอยู่ที่เจ้าเต้เจ้าเต้ส่งไปเจ้าอันเจ้าอันโอ้เจ้าอันไปก่อนนะครับโอ้โห นานๆจะได้บุก เก็บไปเลย เพราะว่าทีมนี้แบบโดนไม่ได้แล้วครับบางครับ <laughs> บอกบางเหลือเกิน แข็งอยู่อย่างเดียวนะครับคอ นี่โรนลโดครับจะยิงฟรีคิก ผมให้ไม่เกิน2 นาทีเรียบร้อย จะต้องยิงโอ้โห ไม่คิดจะได้ลูกเจ็บมุมนะครับ มันไม่ได้นะครับ
แมนไม่ทันมัน
เราจะพากไม่ลำเอียงนะครับ เดเด็กคอซิ่งโยนมุมขึ้นมา เลยไปหมดครับ เมื่อคืนเห็นคุยกันว่าจะอุด6 ตัวเลยนะครับ จะไม่บุกเขาเลย อุดอย่างเดียวเอา คู่นี้ผมพาเขาสนุกหน่อยนะครับหาหน่อยนะครับเอาเขาตลกหน่อยนะครับก็คือเหมือนเงียบๆนะครับผมขอคู่เดียวครับ ให้ผู้พากผมได้รับประทานข้าวนะครับ โอ้โหช่วงนี้เสียเด่นพักสนามบุกครับ ส่งให้เจ้าเต้เจ้าเต้ทำไงเจ้าเต้บังบังบังโอ้โห ตัดได้ครับพีเอ็นมองมาให้เจเด่นเจเด่นไว้ครับไว้ไว้ไว้โอ้โห เฮีย มาส่งที่มาเบอร์40เบอร์6เบอร์6ทำไงครับเบอร์6โยนกระเพงโดดรับเรียบร้อยครับผม
อันฉีกไปหน้าเลยอัน
เจ้าอันทำไงเจ้าอันบังบอลบอลอยู่ที่ติดเจ้าต้องต้องยาว โอ้ย
ดีดีดีงั้นแหละ
เกือบไปนะครับโอ้โหผิดความคาดหมายผมนึกว่าลงมานี่จะไม่ได้ยิงสักลูกเลยนะครับมาเจ้าโอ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  หลุดออกนอกกรอบไปเกือบไปแล้วมึง เอาแล้วครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของทีมเสียเด่น
อันเดินหน้าเลย
เสียเด่นลูกเมื่อกี้แม่เสียเด่นแทบเยี่ยวแตกเลยนะครับ ติดนะครับ มีคนอัดฉีดนะครับทีมเซเดนถ้ายิงได้ให้ลูกละ100นะครับ
ให้บอล
โอ้โหได้ฟาวดูเดินเข้าหาบอลกัน ถ้ารถ พยาบาลหรือรถอะไรแวะจอดที่นี่ได้เลยนะครับ
เฮ้ยเข้าไปข้างหน้าประตูหน่อยดิ
เอาแล้วตัดได้บอลอยู่ที่เจ้าโอเจ้าโอเจ้าโอล็อกติดดีแก ฟาวครับฟาว เจ้าโอนี้อย่าให้ได้ง้างนะครับ เจ้าโอเบอร์7ของ PN นะครับ ตัว FC กำแพงนะครับ ยิงดีนะครับตัวนี้เคยยิงให้ผมตกรอบแรกมาแล้วนะครับ หูอื้อหมดแล้ว ฟังประตูด้วย โอ้โห ตัดได้ทำไงทำไงทำไง ทำไงบอลที่เจ้าบูมเจ้าบูมคืนมาให้เบอร์45เบอร์45ส่งไปให้เบอร์22เบอร์22ครึ่งติดเจ้าเต้ยสกัดออกไปเป็นบอลทุ่มของเสี่ยเด่นคอกซิ่งครับ
เฮ้ย
ดูบอลดิ ดูบอลดิ เดี๋ยวก็หาบอลไม่เจอบอลที่ไหนวะ
บอลออกหลังนะครับ คุณตุ๊กปล่อยออกหลัง
อันเดินหน้าเลยอัน
ติด PN มงขึ้นมาเจือเซเดนสกัดออกไป เซเดนทำไง อยู่ที่เบอร์99เบอร์19 9ครึ่งจ่ายมาให้เบอร์22ทันไหมครับไม่ทันบอลออกข้างสนามออกไป ผิดคาดความคาดหมายของผมมากผมคิดว่า1 นาทีแรกน่าจะโดนประมาณถึง 2-0 แม่ วันนี้เล่นดีเหลือเกิน ทุ่มมาให้เจ้าอันเจ้าอันว่าไงติดเบอร์45เบอร์15ติดต้องเจ้าต้องเจ้าต้องเจ้าต้องขับเป็นไงเบอร์น้ำครับเป็นไงยิงแล้ว ติดเจ้าเบอร์เกือบไปแล้ว แม่ แก นี่เจ้าอันนี่เจ้าอันขอล็อกเจ้าอันบอกมึงวิ่งมาช้าเหลือเกินไปแล้วเบอร์99ของพีเอ็นพี่จ่ายเข้ากลางติดเจ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโจ้
โจ้นะครับเบอร์3นี่ก็ดึงมาจาก บันไลนะครับ
เฮ้ย
พีเอ็นลำเลียงบอลขึ้นมาบอลอยู่ที่เบอร์45เบอร์15ครึ่งพาเพื่อนจ่ายคืนไปที่เบอร์22เบอร์22นะจ่ายคืนไปที่เบอร์45เบอร์15มองเพื่อนมองเพื่อนมองเพื่อนจ่ายมานี้เสียเด่นแน่นอนจริงๆเชียร์ วันนี้มาเพื่อเคลียร์นะครับ
ต้องดันหน่อยต้อง
อยู่ที่เบอร์6เบอร์6ของพีเอ็นลำเลียงบอลขึ้นมาอยู่ที่กลาง อยู่ที่เจ้าอยู่ที่เบอร์99จะต้องตัดได้หมุนล็อกไปส่งให้ที่เจ้าเต้ยเจ้าเต้ยออกไปที่เจ้า โจ้เจ้าโจ้ล็อกทำไงไม่มีใครมารับเลยมึงวิ่งหนีบอลกันหมดเหรอเฮ้ย ผมไม่ได้พากระเกียงนะครับ ผมพากเป็นกลางนะครับ
อันใส่หน้าอัน
ก็สนุกสนุกกันไปนะครับแซวๆเล่นกันไปครับแต่ที่พูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น
ไอ้เต้ยมึงดึงไปดิ
เจ้าอันมอง เจ้าโจ้เจ้าโจ้ขึ้นไม่ถึงครับ มาแล้วครับบอลที่อยู่ที่เบอร์ 99 ของ PN จ่ายคืนมาเบอร์ 22 22ยกขึ้นมาแรงไปนิดเดียว
เปลี่ยนจากกล้องมือมาเป็นกล้องนี้นะคะ
เฮ้ยใครก็ได้ให้ไอ้ช้อนตัวนึงอ่ะ
โอ้โหจะตั้งไอ้บอลจากประตูขึ้นมาพวกบอกอยากให้กูอยากให้กูกูยังเหนื่อยอยู่
เฮ้ยกลางอะไรวะ
เจ้าอันครับเจ้าอันโดนล็อกครับไม่จ่าย
เยี่ยม
เยี่ยมไหมโอ้โหหัวที่หมวดตำโอ้ย เอาเจ้าเตยเขาพวดเอาพวดเจอแล้วเบอร์งานเลยเจอแล้วจ้าทำไงครับจ่ายเข้ากลางจ่ายเข้ากลางเอาโดน ไม่ออกไปแล้วครับโอ้ยขอน้ำให้ผู้ภาคหน่อยกูไม่ไหวแล้วคอแห้ง เอา เรียบร้อยไปแล้ว น่าจะเป็นตะคริวครับ กูเอ้ยกูบอกมึงแล้ว ไม่เชื่อ ผมบอกแล้วครับทีมนี้บอบบางเหลือเกินโดนตัวไม่ได้แล้วครับ ถ้าโดนตัวนี้เอวแทบขาด แข็งอยู่อย่างเดียวครับคอ กินทุกวัน เมื่อคืนถ้าผมไม่ไล่กลับบ้านไม่กลับนะครับวางแผนตั้งแต่5 ทุ่มจนตี 2อ่ะ บอกโอ้โห โอ้โหหน้าแดงนี้มึงถามว่าไหวไหม มึงไม่น่าถาม
เด่นเข้าไปดิเด่นเข้าไปเล่นก่อน
กูนี่สุดๆแล้ว เฮ้ย บอลอยู่ที่เบอร์19เบอร์9ของ PN ส่งคืนให้เบอร์45หมดเวลาการแข่งขันนะครับเสมอกันอยู่ที่สกอร์0-0โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ ขอโทษพี่หนุ่ยเลยนะครับพี่หนุ่ยผมประกาศมันๆหน่อยครับผม โอ้โหน้ำมึงเอาไว้ในร่มก็ได้กลางแดดกูไม่ไหวแล้ว ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับถ้าไม่ทำไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้วางข้างๆในการวางแผนของทีมเสี่ยเด่นคอกซิ่งนะครับ เราจะได้รู้กันว่าเขาวางแผนอะไรกันบ้าง ทีมเสี่ยเด่นนี่ตัวนะครับตัวนักฟุตบอลมาจากเด็กดงมะนาวทั้งนั้นนะครับเพื่อคัดสรรเพื่อเราจะทำใน U ของ U19 ส่งสนามหญ้าเทียม PN นะครับหรือ U17 จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในหมู่บ้านนะครับ ก็อาจจะเสียงดังวุ่นวายกันไปหน่อย แต่ก็อยู่ในเกมนะครับห้ามมีเรื่องเด็ดขาด
ผู้เมื่อสักครู่นี้เด็กหญิงชาลิสาหิรัญเป็นคนถ่าย
พันเล่นตุกติกมีปัญหาใบแดงทั้งคู่นะครับเพื่อตัดปัญหานะครับ เราจะไม่เลือกให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง